คุณอยากสร้างธุรกิจรายได้หลักล้านไหมครับผม ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากสร้างธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นคลิปที่อาจจะช่วยคุณได้นะครับ โดยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ Million Dollar Weekend นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้สอนให้คนลาออกจากงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจหลักล้านเต็มตัว แต่ว่าหนังสือเล่มนี้สอนคนทำยังไงสร้างธุรกิจหลักล้านในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าช่วงวันหยุดที่เรามีเวลาว่างได้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยต่างจากหนังสือเล่มอื่นๆ ที่สอน theory หนักๆให้คนนะครับว่าคนต้องทำ customer journey นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าเขาได้ยกตัวอย่างแล้วก็บ่งบอกประสบการณ์ชีวิตของตัวเขาเอง แล้วก็นักเรียนของเขาเองนะครับ ในการสร้างธุรกิจนะครับว่าเขาขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ทำยังไง วิธีหาไอเดียยังไง วิธีพิสูจน์ว่าไอเดียนั้น work จริงยังไงนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะเอาส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ออกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้ากดชอบวิดีโอผมอย่าลืมกด subscribe วิดีโอผมด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โดยผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Noah Kagan นะครับผม ซึ่งผู้เขียนเล่มนี้เนี่ยเขาเคยทำงานใน Facebook แต่ว่าโดนไล่ออกออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ยังได้ทำธุรกิจอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอป sumo ดอท คอม หรือว่า MyMint หรือว่า mint ดอท คอม นะครับ ซึ่งล้วนแล้วประสบความสำเร็จนะครับ บน YouTube เขาก็มีผู้ติดตามมากกว่าหลักล้านคนนะครับ เขาก็ได้ช่วยคนอีกหลายคนมากเลยนะครับ ในการสร้างธุรกิจเสริมที่มีรายได้ตั้งแต่หลักพันขึ้นไปเป็นหลักล้านนะครับ โดยใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยเขาได้แบ่งออกเป็นประมาณ สาม ช่วงใหญ่ ๆ นะครับ ช่วงแรกก็คือก่อนจะเริ่มต้น กำลังเริ่มต้น แล้วก็หลังจากเริ่มต้นก็คือการทำให้เติบโตนะครับ โดยช่วงที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีเราการก้าวข้ามความกลัวของเรานะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่จะไม่เริ่มธุรกิจ อาจจะเพราะว่าเขากลัวอยู่สองสิ่งใหญ่ ๆ อันที่หนึ่งครับก็คือกลัวที่จะเริ่มต้นนะครับ หลายๆคนอยากทำธุรกิจ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเขากลัวว่าเราต้องรับความเสี่ยงไหม เราต้องลาออกมาไหม แล้วก็เราต้องศึกษาหาความรู้ต่างๆ นานาเพื่อ make sure หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราพร้อมที่จะเริ่มต้นถึงเริ่มนะครับ ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า you ไม่จำเป็นต้องลาออกมาเลย ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ก็ได้ทำอะไรเล็กๆก่อน เป็น sample ก่อน เป็น experiment ก่อน เป็นอะไรที่เราลองก่อน แล้วก็ถ้าเกิดโอเค เราค่อยทำซ้ำทำซ้ำแล้วก็ปรับให้มันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปความกลัวระดับที่สองที่ทำให้คนไม่ยอมเริ่มต้นธุรกิจสักทีนะครับ ก็คือความกลัวในการถามหรือว่าความกลัวในการถูกปฏิเสธนะครับ หลายๆคนที่ไม่ยอมถามลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าสอบถามความคิดเห็นของลูกค้านั้น อาจจะเพราะว่าเขากลัวที่จะโดนปฏิเสธ กลัวที่ลูกค้าบอกว่าไม่สนใจหรือว่ากลัวโดนเมินนะครับผม แต่จริงๆแล้วการที่จะถามลูกค้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถามลูกค้าเราก็จะไม่มีวันรู้ว่าไอเดียของเรานั้น work หรือเปล่าหรือว่าขายออกได้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องจัดการกับตัวเองเลยก็คือการที่ฝึกที่จะถามคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะโดนปฏิเสธเยอะขนาดไหน แต่ว่าทุกครั้งที่ปฏิเสธไม่เท่ากับว่าเรื่องนั้นจบนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงว่าเขาได้ขอ เอช อาร์ ของ Microsoft ในการถามหา งานฝึกงานของเขานะครับ ซึ่งช่วงแรกนะครับโดนปฏิเสธหลายรอบมากนะครับ จาก เอช อาร์ Microsoft ว่าเขาไม่มีงาน intern ให้กับผู้เขียนนะครับ จนมีวันหนึ่ง เอช อาร์ เขาก็นึกถึงผู้เขียนนะครับ เพราะว่ามีงานเกี่ยวกับตั้งขายให้กับผู้เขียนเพื่อเข้าฝึกทดลองงานทำให้ผู้เขียนเนี่ยสามารถเข้าไปฝึกงานใน Microsoft ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่สอบถามตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็ไม่มีวันได้โอกาสนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้ก็นำไปสู่ ข้อที่สองนะครับ ก็คือนอกจากถามแล้วเนี่ยเราก็ต้อง follow up ด้วยนะครับ การที่ follow up เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ไม่กลายเป็นใช่ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่การที่ลูกค้าเราตอบว่าไม่เนี่ยอาจจะไม่แค่ตอนนั้นตอนเดียว ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ตลอดไป เขาอาจจะไม่ต้องการนะตอนนั้น แต่ว่าไม่เท่ากับว่าเขาจะไม่ต้องการตลอดชีวิตนะครับ ดังนั้นการที่เรา follow up เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้ลูกค้าของเราตอบตกลงในอนาคตนะครับ ทีนี้ถ้าเราก้าวข้ามความกลัวสองอันนี้ไปได้แล้วเนี่ย เราก็เข้าสู่ส่วนที่เราจะเลือกธุรกิจยังไงนะครับว่า เออ ตอนนี้เราอยากทำธุรกิจละ เราควรจะทำธุรกิจอะไรนะครับ โดยในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงว่าการที่เราจะทำธุรกิจนั้น เราต้องทำธุรกิจออกมาเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มองหาไอเดียที่เจ๋งๆ แต่เขามองหา solution มากกว่านะครับ ว่า solution นี้สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของเขาได้หรือเปล่า วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะยอมจ่ายตังค์เพื่อ solution อันนั้นหรือเปล่า และ solution อันนั้นแก้ไขปัญหาในชีวิตของเรานะครับ โดยในนี้ผู้เขียนก็ใช้ สาม ดับเบิลยู นะครับ ก็คือ who what แล้วก็ where นะครับผม เริ่มต้นด้วย who ก่อนก็คือใครคือลูกค้าของเรา what ก็คือเป็นปัญหาอะไรที่เราจะแก้ไขให้เขานะครับ แล้วก็ where คือเราจะหาลูกค้าของเราได้ที่ไหนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงมีนักเรียนของเขาคนหนึ่งอยากจะทำบริการในการพาหมาออกไปเดินเล่นนะครับ ดังนั้น who ก็คือคนที่มีสุนัขที่บ้านนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาอะไร แก้ไขปัญหาคือการนำสุนัขออกไปเที่ยว ทีนี้เขาก็ได้ถามเพื่อนที่เขามีสุนัขนะครับ แล้วก็พบว่าเพื่อนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าจะมีคนพาหมาเขาไปเที่ยวไหม แต่เขากลับมองหาอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่ดูแลสุนัขให้เขาแทนในช่วงที่พวกเขาออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าออกไปเที่ยวนอกประเทศนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ยอมที่จะไปถามคนอื่นใช่ไหมครับ มันก็จะไม่มีทางรู้ว่าจริงๆไอเดียของเขาเนี่ยดูเหมือนจะ work เนาะแต่ว่าจริงๆแล้ว ลูกค้าเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือคำนึงถึงว่าสินค้าหรือบริการของเราหรือ solution ของเราคุณต้องการเยอะหรือเปล่า วิธีเขาแนะนำนะครับก็คือการหาใน Google Trend หรือว่าใน Facebook Ad นะครับ ซึ่งใน Facebook Ad เนี่ยเวลาเราเลือก category หรือว่า interest ในการยิง Ad เนี่ยก็จะโชว์ว่าเอ่อคนสนใจหมวดนี้เยอะขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าเราตั้งค่าบริการของเรา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ใน Facebook Ad มีโชว์ว่าในประเทศไทยมีคน หนึ่ง ล้านคนสนใจบริการนี้ หนึ่งร้อย คน หนึ่ง ล้าน ก็คือ maximum มันก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านใช่ไหมครับ โอกาสในอนาคตที่เราจะสร้างรายได้เป็น หนึ่ง ล้านบาทก็มีอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่ามีคนแค่ หนึ่งพัน คนสนใจ แล้วก็เราตั้งราคาไว้ หนึ่งร้อย ให้ตายยังไงมันก็ไม่ถึง หนึ่ง ล้านอยู่ดี ดังนั้นมันก็จะเห็น limitation อยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีในการหาพิสูจน์ว่าเออบริการหรือ solution ของเราน่าสนใจหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์นะครับ เขาจะใช้คำว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง challenge นะครับ ก็คือหาลูกค้า สาม คนที่จ่ายตังค์ให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งลูกค้าคนแรกอาจจะเป็นเพื่อนของคน ลูกค้าคนที่สองอาจจะเป็นคนในครอบครัวญาติของคนนะครับ ส่วนคนที่สามเนี่ยจะยากสุดเพราะว่าจะเป็นลูกค้าใหม่เลยที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ายากในการหา สาม คนใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ย ในอนาคตมันก็จะยิ่งยากไปกว่านี้อีกนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมง challenge นี้ คุณต้องให้เขาจ่ายตังโอนตังมาให้คนเพื่อที่จะซื้อบริการคนเลย ไม่ใช่แค่ตอบปากตกลงว่าโอเค ฉันยอม แต่ว่าเขาต้องจ่ายเงินให้คุณแบบเป็นก้อนออกมาจริงๆ อย่างเช่น หนึ่งร้อย บาทก็คือจ่ายเงินให้คุณ หนึ่งร้อย บาทเลย แล้วก็เดี๋ยวคุณคล้ายๆกับ pre-sale แล้วก็คนส่งบริการให้เขาที่หลังนะครับผม เพราะว่าหลายๆคนเขาจะโอเคตอนที่บอกว่าคนสนใจซื้อไหมอ่ะสนใจ แต่พอให้จ่ายตังค์หลายๆคนอาจจะไม่สนใจเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนที่ยอมจ่ายตังค์ให้คนจริงๆ แสดงว่าเขายอมรับที่จะซื้อของของคนจริงๆนะครับ ดังนั้นแนะนำให้พิสูจน์โดยวิธีนี้ ซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็ต้องรู้ต้นทุนอะไรคร่าวๆเนาะแล้วก็การตั้งราคาของเราในระดับหนึ่งมาอยู่แล้วเนาะ และหลังจากนี้นะครับเราก็จะเริ่มสร้างธุรกิจของเราได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อเราก็พิสูจน์ได้ว่ามันขายได้จริงนะครับ ที่สำคัญก็คือไอเดียของเรามันต้องขายได้จริง แล้วก็หลังจากที่ขายได้จริง เขาก็ได้แนะนำวิธีในการที่จะทำให้บริการหรือธุรกิจของเราโตขึ้นนะครับ โดยในนี้เขาก็จะเน้นย้ำที่ email marketing นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียแต่ว่าเขาเน้นอีเมลมากกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันดีก็จริง แต่ว่ามันพึ่งอัลกอริทึมเยอะเกินไปนะครับ ความหมายก็คือถ้าอนาคตโซเชียลมีเดียเหล่านั้นอัลกอริทึมเปลี่ยนก็เท่ากับว่าเราก็ต้องสูญเสียลูกค้าไปเยอะเลย อย่าง Facebook ที่เขาเปลี่ยนอัลกอริทึมทำให้บางธุรกิจเนี่ยรายได้หดหายไปประมาณหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แต่ว่าอีเมลเนี่ยเราสามารถส่งอีเมลให้กับอีเมล list ของเราทุกคนได้เข้าถึงทุกคนได้นะครับ สมมติว่าเรามีอีเมล list หนึ่งแสนคน แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์เปิดขึ้นมาก็ หมื่น คนละ แล้วก็ถ้าเกิดในนั้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปิดขึ้นมาเพื่อซื้อจริงๆก็ ห้าพัน คนละ ยังไงกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นลูกค้าของเรานะครับ การสร้างอีเมล list ยังไงเนี่ยเขาก็มีวิธีแนะนำในนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตลอดหนังสือทั้งเล่มจริงๆ มันก็ lead ไปหาการที่เราจะ sign up แล้วก็ให้อีเมลของเราแก่ผู้เขียนเช่นกันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนแค่ theory แบบว่าลอยๆออกมาให้เราดูเฉยๆนะ เขามีการยกตัวอย่าง มีการบอกขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี assignment ให้เราทำด้วยว่าคุณต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามคำแนะนำของเขานะครับ ซึ่งต่างจากหนังสือธุรกิจอื่นๆที่มักจะพูดถึงอะไรที่แบบว่าเป็น theory อย่างเช่น customer journey โฟร์ พี อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือเขาสอนเราเหมือนมีคนมาโค้ชเรา แล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลาที่เราทำธุรกิจแล้วก็เราทำ assignment ของเขานะครับผม ยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมได้ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอ่ายังไม่มีแปลไทยนะครับ ใครที่สนใจที่จะอ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษสามารถสั่งซื้อด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย